วันนี้ก็มากรีดยางเช่นเดิมนะครับ มาคนเดียวเหมือนเดิม วันนี้อากาศหนาวมากนะครับ อากาศหนาวมากเลยนะครับ เนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศหนาวจริงๆ ตี 1 ประมาณตี 1 กว่าๆ แล้วนะครับ ช่วงนี้มาคนเดียวนะครับ หนาวมากเลยจุดไฟผิงนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทันลงมือ กรีดยางเลยนะครับ แต่มันหนาวมากช่วงนี้นะครับ เลยต้องจุดไฟผิงก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ผิงไฟน่ะ กลัวช็อกนะครับ มันหนาวจริงๆ นะครับ ช่วงตี 1 กว่าๆ นี่นะครับ แล้วก็ดูที่บรรยากาศทั่วไปบริเวณสวนยางนะครับ ยังไม่ได้ลงมือทำงานเลยนะครับ มาช่วงนี้อากาศหนาวมากเลย เลยได้ โอ้โห จุดไฟผิงคนเดียว ดูอะ อยู่คนเดียวนะครับ บรรยากาศก็น่ากลัวอยู่นะครับ เพราะว่าดูนะครับ ส่องไฟไปทางไหนก็เงียบสนิทนะครับ เงียบสนิทมากเลย เพราะว่าเพื่อนก็ไม่เห็นมาแถวๆ นี้สักคนเลยนะครับ รู้สึกว่าบรรยากาศเงียบสงัดนะครับ ดูนะครับ โน่นนะครับ ทางไกลๆ อะ มืดสนิทเลยนะครับ วันนี้อากาศเย็น เย็นสบาย แต่รู้สึกว่ามันเงียบผิดปกติมากนะครับ ไม่มีใคร เอา อะไรวะนะ ฮะ เอา นึกว่าแต่คนอะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเรา มองไปมองมาเหมือนหน้าคนอะ ชิบหายแล้ว ยังไงก็ต้องอดทนนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนทำงานนะครับ ถ้าเกียจคร้านก็มันจะเป็นคนไม่ดีนะครับ มันจนนะครับ ถ้าคนเกียจคร้าน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขยันไว้นะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ หนาวมากและก็จะทำงานต่อนะครับ วันนี้ หลังจากนี้ก็อุ่นๆ ไฟอุ่นๆ อุ่นร่างกายแล้วก็จะทำงานต่อแล้วนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ